ของเราก็คือจะใช้เส้นเป็นเส้นบะหมี่ไข่อะค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำปรุงรสเส้นค่ะเป็นสูตรพิเศษที่เราคิดค้นขึ้นมาเองค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นความลับนะ
ใช่ค่ะค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ
คลุกเคล้า
ตัวนี้ก็คือจะมีรสชาติ อยู่ในเส้นก็คือเวลาลูกค้าทานก็คือไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
คิดไงถึงใช้เข่งเป็นอะไรยังไงครับ
เป็นวัสดุจากธรรมชาติไงเพื่อลดโลกร้อนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็ทำให้คนในชุมชนได้มีรายได้ด้วยค่ะ ก็คือนำ วัตถุดิบในชุมชนมาทำค่ะ เส้นนี่ก็คือน้ำที่เราปรุงมันก็จะคือจะซึมเข้าไปในเส้นนะคะ
ครับอืม
ค่ะจะซึมเข้าไปในเส้น แล้วก็ตามด้วยหมูแดงค่ะ
อืม ตามด้วยหมูแดง
ค่ะ เส้นก็จะมีรสชาติกลมกล่อมค่ะ ตามด้วยหมูแดงแล้วก็ตามด้วยถั่วป่นกุ้งแห้งค่ะ แล้วก็จะมี พริกป่นคั่วเองค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชี
ค่ะ แล้วตามด้วยกระเทียมเจียว ซึ่งทางร้านเราจะเจียวเองค่ะ
เจียวเองนะ
ค่ะ แล้วก็ หัวใจสำคัญก็คือตัวนี้ค่ะ
อะไรครับ
เป็นน้ำตาลโตนดค่ะ
น้ำตาลโตนด
ค่ะ น้ำตาลโตนดค่ะ
มันช่วยยังไงฮะ
มันจะหวานไม่เหมือนน้ำตาลทั่วไป มันจะหวานแบบกลมกล่อมค่ะ
อ๋อ ครับ
จะไม่หวานแหลมค่ะ แล้วก็จะเป็นหนังหมูแดงตัวนี้
หมูแดง
ค่ะ
ครับ
เป็นสูตรโบราณค่ะ
สูตรโบราณเลยนะ
หนังหมูแดง แล้วก็ตามด้วยหมูเด้งค่ะ
แล้วก็ตามด้วยมะนาวสด
ใช่ค่ะ แล้วเวลารับประทานก็คือใช้มะนาวบีบลงไปในน้ำตาลโตนด
อ๋อมะนาวสดใส่เงี้ยนะ
ค่ะ